ก็วันนี้จะเป็นเคสถอดจมูกนะครับ อืม เดี๋ยวจะให้ดูแผลนะครับ อันนี้ต้องขอบคุณคนไข้นะครับที่ ที่ ที่ให้หมอเอา คลิปตรงนี้มาลงได้ เพราะว่า จะได้เป็นอุทาหรณ์ให้คนที่ทำจมูก แล้วก็ถ้ามีอาการผิดปกตินะครับ ต้องให้รีบมาหาหมอทันที อาการอย่างหนึ่งที่ให้ระวังสำหรับ การเสริมจมูกไปแล้วนะครับ คืออาการที่เป็นสิวบนจมูก คือ สิวไม่ว่าจะมากจะน้อย คือสิวบนจมูกหลังจากที่ทำจมูกนะครับ ให้เราสงสัยไว้ก่อนว่ามันมีการอักเสบติดเชื้อ จากข้างบนถึงข้างล่างนะครับ เราไม่ควรไปกดมันนะครับ ก็ทางที่ดีก็คือต้องไปปรึกษาหมอก่อน เพราะการที่เราไปกดสิวจากข้างบนเนี่ย มันจะทำให้เกิดให้เชื้อเนี่ยมันแพร่ลงไปข้างล่าง ถ้าถ้าเชื้อตรงเนี้ยมันเจอกับซิลิโคนเนี่ย เจอกับของแปลกปลอมเนี่ย มันจะทำให้เกิดการติดเชื้อลามออกไปนะครับ พอลามออกไปก็ทำให้เนื้อเยื่อตรงนี้มันบางลงนะครับ ถ้าเป็นนานเข้าก็มีโอกาสทำให้เกิดเนื้อเยื่อทะลุขึ้นมาได้นะครับ ก็ทางที่ดีก็ควรจะไป ไปให้คุณหมอดูดูก่อนนะครับ แล้วคุณหมอที่เขาทำเขาก็จะประเมินว่า สิวเนี่ยมันมีความอักเสบมากน้อยแค่ไหนนะครับ โดยส่วนใหญ่ถ้าตามหลักการแล้ว ถ้าหลังจากเสริมจมูกไปแล้วมีการอักเสบไม่ว่าจะมากหรือน้อยก็ตามนะครับ ถ้าเพื่อความปลอดภัยของคนไข้ ส่วนใหญ่หมอจะต้องถอดซิลิโคนออกก่อน ให้เหลือเป็นเนื้อปกติ นะครับผม หลังจากเป็นที่เนื้อปกติเนี่ย เราก็ปล่อยให้เนื้อมันรักษาตัวเองตามธรรมชาติ แล้วก็ให้ยาฆ่าเชื้อตามไปทำความสะอาด และหลังจากที่แผลมันหายดีนะครับ เราค่อยกลับมาเสริมใหม่ อันนี้จะเป็นเป็นอาการการที่ปลอดภัยกับคนไข้มากที่สุดนะครับผม
อันนี้ต้องพักเนื้อนานขนาดไหนครับ
ส่วนใหญ่ถ้าเกิดอาการทะลุเนี่ย ถ้าหมอแนะนำอย่างมากก็คือประมาณหนึ่งปีอะครับผม เพื่อให้เนื้อมันสมานกันดีเต็มที่นะครับ การที่เราไปเร่งทำมันแล้วก็ตอนที่เนื้อยังไม่หายดีเนี่ย ก็มีโอกาสทำให้เกิดการอักเสบซ้ำอีก ครับผม แสบๆคอคอนิดนึงนะครับ หมอคาดล้างฆ่าเชื้อประมาณสองรอบ ลงคอไหมครับ ลงคอไหม
เป็นขมๆไหมครับ
ผมผมเออนิดนึงนิดนึงนะแป๊บเดียว ระบีบออกไหม เจ็บไหมครับ ไม่เจ็บแล้วเนาะ
โล่งแล้วค่ะ ออกแล้ว
โอเคครับ อันนี้นะครับหลังจากถอดจมูกนะครับนี่พอละ หลังจากถอดจมูกจะเห็นว่าเนื้อคนไข้ เป็นรูนิดนึงนะครับ แต่รูนี้ไม่ได้กว้างมากนะครับ อย่างนั้นหมอตัดสินใจว่าหมอจะ ไม่ไม่ไม่เย็บไม่เย็บปิดรูนะครับ เพื่อไม่ให้เนื้อรอบๆมันเป็นรอยแผลเย็บนะครับ แต่ให้เนื้อมันสมานกันเองได้นะครับ แล้วหลังจากนี้พอเนื้อสมานกันเองในไม่เกินไม่เกินหนึ่งสัปดาห์นะครับ เนื้อตัวนี้สมานกัน แล้วหลังจากนั้นค่อยให้คนไข้ อาจจะทายาลดรอยแผลเป็นนะครับ หรือไม่ก็เลเซอร์ลบรอย แล้วเนื้อตรงนี้ก็จะค่อยๆดีขึ้น นะครับ แต่กรณีที่ถ้ารุแล้วรูมันกว้างมากเนี่ยอาจจะต้องมีการเย็บปิดนะครับ แต่นี่ของคนไข้โชคดีที่รูยังไม่ค่อยใหญ่นะครับ นี่เราปล่อยให้มันปิดกันเองได้นะครับ
ต้องกินอาหารเสริมอะไรไหมพี่หมอเสริมเยอะ
เอ่อ จริงๆก็กินอาหารตามปกติได้นะ
ๆอืม
อืม
โอเคไก่ไข่กินได้ปกติเนาะ
ก็กินได้ปกติ จริงๆร่างกายมันจะรักษาตัวเองตามธรรมชาติอยู่แล้ว
โอเค